สบายดีพี่น้อง แม่หมอนจะซื้อบักโม่กินอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ กินตลอดบ่จอดตลาดเด้อกินเรื่อยๆ <laughs> มาแต่บ้านไหนบักโม่นี่
บ้านแม่
ฮะ
บ้านแม่
บ้านแม่
โดย
โอ้บ้านแม่ มาแต่บ้านแม่ผู้ไทยบ้านแม่บ่
แม่น
หน่วยเท่าไดอีล่ะ
15
ตัวนั้นบ่15ทุ่มนี้ได้สะ
เช้าในมือเจ้า
มีซาวบ่
แม่น
เออหอยซาวพันพี่น้อง
10
เบิ่งแม่พี่น้องบักโม่นี่นะเบิ่งด้วยตัวนี้ล่ะ อันนั้นเด้อสะเขียวๆตัวไหนเด้อสะ
นี่ก็40,000
ตัวนี้30ตัวนี้
บ่ว่า คือว่าซ้ำกันอยู่ล่ะ
บ่ซ้ำตัวนี้
ตัวนั้น10เบิ่งตัว10
ตัวนี้15
มันสิ มันแดงอยู่บ่
แดงทุกผักเลย
หึ แม่นบ่ เอาตัวนี้ซะหน่วยซาวเนี่ย หน่วยซาวพันพี่น้อง20,000ก็ ประมาณ30กว่าบาท บ่แพงปานใดพอกินพออยาก
ปาดเฮ้ย
มาพี่น้อง กินต่ออีกเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้ กินหมักโม่อีกเด้อมันฮ้อน
ไปทางใดหลายมีกินเนี่ย
มื้อนี้มันอากาศฮ้อนหลาย
ปาดนี่ไม่ได้
เออปานนั่นน่ะเลย
แม่นร้านเท้าแก้วอยู่หม่องใด
เออเออนั่นแหละร้านข้าวแก้วอยู่ข้างเมืองนี่เจ้าขี่ไปเจ้าเห็นโลด
ออกเลี้ยวขวาไปอยู่ทางนี้เดียว
อยู่ฝั่งทางนี้
โอ้ผมไปเนี่ยผมเลี้ยวซ้ายไปเนาะ
ไปนี่เจ้ากระตรงไปเลยอยู่แคมทางเลยห่านฮะ
พอออกไปถนนเนี่ยเราเลี้ยวซ้าย
เออเจ้าจะบ่อยากเจ้าบ่ต้องถามไปทางนั้นเดี๋ยวเจ้าไล่ใจไปตามแคมมันทาง
ไปทางวัดเนาะ
ไปทางวัดทางแคมทางนี้ทางลุมนั่น
ยังไปนำ
เดินทางลุมนั่นเห็นดอก
ไปนำเมียป่ะ
ใกล้เข้าห้างขายเจียวใกล้ห้างขายเจียวเลยนี่มาได้มันหัวตีนหัว
ฮะ
ตีนหัว
เอาเรากุญแจของน้องคนครับ กุญแจขั้นนั้นดิเป็น
ฮะ จักแล้ว รถยังไงอยู่หัน
อัน
ถามทะเบิ้ลถามทะเบิ้ล โอ้โห <laughs> นางมนต์เพิ่นไปซอยผมอยู่ร้านให้เพชรไปหาบ มาพี่น้องมากินหมักโม่อีกเด้อบัดนี้เด้อฮ้อนๆมื้อนี้แดดฮ้อนเด้อมื้อนี้นะ บ่หนาวแล้วคือชีวิตหนาวแล้วบ่รู้ใดนี่ฮะ
โอ้ยหมักโม่กะ
หมักโม่ก็อยากอยากโอบอะ
บ่ เบ่งแหง
มันเบ่งแห้งเนาะ
เบ่งแหง จีก แตกหวานบ่อย
หวาน มันเบ่งแห้งมันแตกละ
เนี่ย สบายอยู่หมองขางเนี่ยมี
ฮะทางเครื่องทางในทางในทางเครื่องทางในเกาะอยู่ในเสาเบิ่งเสาเกาะเบิ่งบนเสาหยัง เบิ่งมัดกูบองลูก
อืม
เขาทางกลางเหรอบอก
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินหมักโม่เด้อพี่น้องเด้อ
มา
มีแต่กินกับกินได้มื้อนี้ได้โอ้ยสองสามเตือก
หวานหวานสุดยอด ลูกจะปาดนี่แล้วก็ปาดแล้วมองแดงๆลูก
แล้วมันสิเสียของ มันสิเสียของ
โอ้ยแซ่บ แซ่บลิ้นโง่เลยหวานหวานหมักโม่บ้านแม่ เห็นยัง เอา ใครเปิดเพลงน่ะ ปิดเพลงนี่เด้อ
จักหน่อยมากินหมักโมบานวัน เอาโมหน่อยมาหนึ่ง
ปลูกหยังกะ เคยปลูกผู้เป็นปลูกได้มันจังเป็น
บ่กินไป
ปลูกเครื่องปลูกคู่มือนี่อย่าให้มันงามกับมันยากเขาเบิ่งใน Google เขาเห็นไปได้วิธีเขาปลูกมะโม่แบบใด ที่ได้ ผลดี เขาเบิ่ง ปลูกหยังเขาเบิ่งหันแหละ
เป็นกลุ่มอยู่นะ กลุ่มปลูก
ใส่หยังแน่ใส่หยังแน่ สมาชิกเด็กๆกับ เมื่อเฮือนมันเด้อพี่น้องเอ้ย นางตุ้ยกับลงไปเห็ดเล็บอยู่เฮือนคนแรกมีคนมาเห็ดเล็บ นางหมอกับเมื่อนอน นางไพ่มานี่กับเมื่อนอน <laughs> เฮ้ยหลายคนก็มวนไปหนึ่ง เพื่อนไม่มอนนี่มวนได้ ฉันเป็นงานแห่งสิมวนเพื่อนไม่มอนนะ เจ้ามือได้สิมีงาน อย่าให้งานน่ะเกิดไวๆเดี๋ยวนี้ มันหานี่นะพี่น้องคนเฮานะ
รอออกพรรษา นะ
กรอบไว้หมูโม่นี่ เนาะ หวานกรอบ ฮ้อนนั่นเองก็กินหมักโม่เด้อพี่น้องเอ้ย มันแซ่บ อากาศฮ้อนนะ ไปให้เป็ดนางอ้นเพิ่น เอาเพิ่นมาให้เพิ่นเอาเมื่อ ให้เป็ดให้หมูเพิ่นกิน เพิ่นเลี้ยงหมูสองโตว เทิกหนึ่งแม่หนึ่ง ต้มบอนให้กิน กินดีดีอ้วนๆหมูกันนะ เขานั่งเพิ่นก็เลี้ยงหมูบ่ เช้าแล้วเลี้ยงหมูค่ะ อ๋อ เช้าแล้ว
ขายแต่เดือน 6
ขายหมดเลย
ขายแต่เดือน 6 ได้เงินอะไร
เออ
7 ล้านปลาย
ขายยกหมดเลย ขายติดเป็นโลหรือขายแบบใด
ขายพัน
ขายทาน อ๋อ
เลี้ยง ขี้คร้านเอาใจใส่ มันบ่อยากงามหมู
หน่วย 20,000 กีบพี่น้องก็มาถือ ของโมมันหลายเดี๋ยวนี้ ทางเมือปากซองแฮงหลายกองจนพูนอยู่แต่ตามแคมทางน่ะเขาเจ้าขาย
หน่วยเท่าไหร่ หน่วย 20 บาท
หลายอยู่
หน่วย 20 บาท
บ่แม่น
30 บาทนะ
เอา 20,000 30 กว่าบาทนี่แหละ
เมียโทรไปหาบอก
เมื่อนี้โทรไปหาบอกนำนางอ้น นางอ้นแล้วมาบอกอ้าย
เออ
ตะมนให้ไปหับเอาเด้อ แล้วซอยผมอยู่ห้านนั่นห้านนี้ ประมาณว่าก็สิแล้วแล้วแหละ สำนี้นะ ไปนะ
ไปก็เบิกนะเปิด
ไปทางเปิด
บ่อยู่ไปต่อยไข่มดแดง
จ้อย
ไปทางเปิด
ลูกไผ่ตะไล
ไปตะไล
ตะไลอยู่ใต้
ตะไลเขียว
ตะไล
โอ้
ไปละ เยี่ยมหาทางคน น่าจะหู
เอาเสื้อมาให้นางจ้อย เอาให้ขนมสองมือก็เป็นปลาแดก
สิที่ต้นเสืองเองหาย
ได้เสือเขาเสือมาให้ น้องเพิ่นมาให้แล้วก็เอาน้อง เฮ็ดจังไดดีกว่าบ่มีผู้ให้
พึ่มได้
ใช้บางมีหยังแหน่ ส่งข้าวสั้น เสื้อ นี่ของอีจ้อยบ่เออตัวน้อยๆของอีจ้อย มีเสื้ออีจ้อย
พับมากับเจือ
เออครับมาจุกเจือ เออไม่ได้เสื้ออีจ้อยเสื้อแม่บ่มี เออไม่ได้ของอีจ้อยน้อยๆจีจ้อย
มีต้นแต่ยามันหายแหละ
ก็
เครื่องแล้วมันมีผูกเบิ่งมัน
ได้เงินขายไข่มดแดงก็ซื้อไข่อันนั้นซื้อแผบมาแน่ ไว้ซักเสื้อผ้า <laughs> เนาะแผบเนี่ยไม่ขาดแผบนะ อยู่ในเฮือนนะ นุ่งแล้วก็ซักมันไม่ใช่นุ่งสามมือก็นุ่งอยู่หัน รถนั่นแหละมันก็บ่ออกได้ ต้องซักแต่แผบถูแป้งถู มันสะอาด
ตอนนั้นล้มแม่มันก็
ตัวดีๆก็สินุ่งไปแห่ไข่มดแดงล่ะบ่ <laughs> ตัวดีๆก็ไปนุ่งอยู่เฮือนตัวนั้นมันบ่นั่นกับพ่อนุ่งไปแห่ไข่มดก็นุ่งซะ <laughs> พ่อเอาไว้ก็นุ่งซะ
เมียบอกแงม รู้จักว่าเมียบอกแงม
เมียบักแงม
บ่จักดอกบักแงมลูกไผ่ตะไลอันนี้
ใครเป็นบัก
ลูกไผ่ตะไล
ไปตะไล
มันบ่ฮู้บักแงมได้ยินอยู่เขาเอิ้นชื่อบักแงมบักแงม ลูกตะไลบ่บักแงม มันเฮ็ดเวียกหยัง
เฮ็ดเรียกหยัง
มา
บ้านพัก
อืม ก็
หมูคือกันแล้วไงคือกัน
เอาคลิปนี้กับมอลาเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย